ดูหรู ดูสวยหรูนิดนึงนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวรอน้องตัดกระสอบสักครู่หนึ่ง ใครรองานเดทอยู่ จริงๆอ่ะเดทก็มีรายการอื่นอีกด้วยนะลูกค้าเดี๋ยวต้องรออัปเดตรายการให้อีกทีนะ แต่สำหรับวันนี้ใครที่อยากได้งานแบบว่า
ดึงออกไปก่อนจ้า
คะรวมแบบนี้นะลูกค้าขาจัดได้จัดนะ
จัดได้จัด
จัดได้จัดนะ มันจะเป็นแบบว่างานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทั้งลวดลายและโทนสุภาพ
ใช่
นะ มันจะเป็นสีดำสีดำเขาจะเป็นโทนแบบว่าเรียบหรูดูแพงนะ
อันนี้คือจะผสมเป็น่
ใช
ลวดลายครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่ง
ดำครึ่งหนึ่งใช่ค่ะ มันจะเป็นงานผสมนะคะ ลูกค้าค่ะประมาณครึ่งๆเนาะแบ่งสีแบ่งลวดลาย แบ่งสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะค้าปนไปเลย
ตัวนี้สวยนะลูกค้าเกรดญี่ปุ่นแล้วใหม่มาก
ใช่ งานญี่ปุ่นสวยแล้วคือเนื้อผ้าเขาดีตัวเนี้ย
อุ้ย
ลูกค้า
สวยมากลูกค้าบอกเลย
ใช่ ให้ดูเลยเนี่ย โอ้โห
นี่เห็นไหมลูกค้า
งานผ้าใหม่มากสวยมากลูกค้าขาตัวนี้นะ 9,900 บาทนะ ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 เหมือนเดิมเลยลูกค้าขาใครอยากได้งานเดทญี่ปุ่นไปทำราคานะ ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ได้เลยนะ
เท่ากับเหลือกระสอบเท่าไหร่คะ
โอ้โห เฉลี่ยก่อนนะ
โอ้โห
บอกเลยถูก ลูกค้า 9,900 นะ หาร 2 ตกแค่ 4,950
ใช่
4,900โอ้โห แล้วดูเนี่ย งานทรงสวยมากแขนยาว
แล้วดูคุณภาพงานลูกค้างานญี่ปุ่นนะ ใครที่เล่นงานญี่ปุ่นจะรู้อยู่แล้ว ป้าย KWE ของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกค้าขามาจะค้างานแขนสั้นแขนยาวสายเดี่ยวนะคะ แบบขาโซใส่ทำงานได้แฟชั่นได้คาเฟ่ได้นะคะ ลูกค้าขาก็คือปนไปเลย แล้วเดี๋ยวรอดูสีดำที่จะออกนะ สีดำเขาก็ไม่ได้ออกแบบเฉยๆนะลูกค้าขาเขาจะเป็นแบบแฟชั่นมาด้วยนะอ่ะตัวนี้รหัส
รหัส CF ใช่
CF มาแล้วนะสำหรับลูกนี้นะ 9,900 กิโลลูกค้าขาซื้อ 1 แถม 1 เหมือนเดิมลูกค้า ใครจะเอารีวิว และเอาลูกใหม่ไปลุ้นพิมพ์มอม้า 45 มาเลย มอม้า
นี่
45 ถ้ารับรีวิวนะคะ ลูกค้าขาได้รีวิว 1 ลูกใหม่ 1 แต่ถ้าใครอยากได้ลูกใหม่ทั้งหมด มอม้า 46 เท่ากับ 2 มาเลย มอม้า 46 ลูกใหม่เท่ากับ 2 มาเลย แต่ถ้าจะเอารีวิวมอม้า 45 นะคะ รีวิว 1 ใหม่ 1 ไปเลยลูกค้าขาเนี่ยน่ารักมากเลย แล้วงานเขาจะออกทรงแบบขาสั้นยาวนะ เดรสก็คือขาสั้นขายาวไปเลยลูกค้าขาแบบทรงสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะ มีทั้งแบบว่างานใส่แบบว่าแฟชั่นได้ลำลองได้นะ ใส่ทำงานได้ลูกค้าขาก็คือค้าปนไปในกระสอบนี้เลยนะ100 กิโล 9,900 เท่ากับพี่ได้ไป200 โล ไม่ จะมาจ้า ขัดจังหวะจริงเลยดีเจ นะลูกค้ารหัส CF แจ้งหน้าจอแล้วเนาะหน้าไลฟ์แล้วมีปักหมุดให้แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่
ใครที่อยากได้งานเดรสนะตัวนี้ได้เลยนะ งานญี่ปุ่นงานสวยนะลูกค้าค่ะผ้าใหม่สะอาดสภาพดีเลยตำหนิช้ำน้อยมาก นะ เดี๋ยวให้แบบดึงดำๆมาบ้างไหมสับโชว์ดำๆบ้างด้านล่างอุ้ยอันนี้แบบเวอร์มาก
แล้วดูลูกค้า สวยนะ
แม่แบบ แม่งูสาว <laughs> ไม่ใช่เสือสาวแม่งูสาวนะลูกค้าขาตัวนี้นะหนูบอกแล้วนะพี่ซื้อ 9,900 พี่ได้200กิโลคุ้มนะปกติพี่ได้แค่100โลวันนี้หนูแถมอีก 100 โล
1 แถม 1 นะลูกค้านะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้
ใช่ จำนวนประมาณ250บวกลบพี่ขา250บวกลบนะเท่ากับว่าพี่ได้ 9,900 หนูหา2กระสอบให้พี่นะ500ตัวอุ้ยต้นทุนแค่ประมาณ19บาทเท่านั้นแม่
ใช่เดรสตัว19 บาทลูกค้า
เดรสสภาพดีแบบนี้19บาทเท่านั้นนะใครจะรับนะคะมอม้า45ลูกรีวิวมาเลยมอม้า45ลูกรีวิวแล้วลูกใหม่มอม้า46เท่ากับ2มาได้เลย
ต้นทุนดีมากบอกเลยว่าต้นทุน่ดีมาก
ใช งานต้นทุนแบบราคาดีลูกค้าขาตีไปแบบว่าไม่ต้องเป็นเศษอ่ะ20บาทไปตัวละ20บาทลูกค้าปัดขึ้นให้ด้วยจริงๆนะตัวนี้สวยงานสวยแล้วส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้เน้นผ้าหนาเตอะอะไรขนาดนั้นนะลูกค้าเป็นงานผ้าบางเนี่ยสีดำเขาก็จะเป็นดำอย่างเงี้ยดำที่แบบเขานิยมใส่กันอะเอาจริงๆหลักๆอะไม่ว่าจะขายงานอะไรก็ตามลูกค้าเราอยากได้สีสันไปเน้นที่ร้านนะแต่งานที่ขายดีแล้วออกไวคืองานสีดำสีดำนี่คือแบบว่าเป็นงานที่ลูกค้าชอบมากเพราะว่าใส่กับอะไรก็แมทง่ายเนาะงานพรางหุ่นนะลูกค้าขาโอเคเลยตัวนี้นี่งานแขนกุดมา
ใช่
งานแขนกุดแขนสั้นแขนยาวนะคะมาหมดเลยลูกค้าขา โอ้โห สวยๆเลยนะ หยิบงานกันเหมือนสลับเลย ดูไม่มี energy เลย มาช่วยโชว์เนี่ยลายดอกสีดำสวยมากลูกค้า สีดำแล้วคือลายเขาก็ยังสดด้วยนะเนี่ยงานป้ายหงป้ายห้อยก็มีติดไป
งานป้ายห้อยก็มีลูกค้า
ใช่เนี่ยแขนกุดสายเดี่ยวแขนยาวป้ายห้อยปัดไหล่ค่ะแบบค้าทรงรวมไปในกระสอบนี้เลยนะคะพี่ค่ะใครเล่นงานเดทอยู่แล้วนะเล่นได้เลยนะตัวนี้จัดได้เลยนะราคา 9,900 บาทซื้อ1แถม1ด้วยราคาคือแบบว่าโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวหนูโชว์งานดำๆให้ดูบ้างนะว่างานดำอ่ะมันออกประมาณไหน
อุ้ยนี่ตัวนี้สวยมากลูกค้า
โอ้โห นี่งานดำตัวนี้เห็นไหมออกทรงแบบสายเดี่ยวแฟชั่นสวยๆเลยเดี๋ยวให้น้องขึ้นราวให้น้องขึ้นราวให้ได้เลยลูกค้ามันจะออกแบบว่าทรงทำงานได้แฟชั่นได้เลยนะเนี่ยทรงสวยๆแบบนี้ออกงานออกอะไรได้เลยนะงานแบบว่าโอเค ลูกค้าตัวนี้นะ2กระสอบรวมกันแล้วตก500ตัวนะลูกค้า2 กระสอบ
200 กิโลนะลูกค้า
ใช่2กระสอบนะลูกค้าคุ้มมากๆเลยเนี่ยสีดำ โอ้โหโกยมาโกยมาเลยเนี่ยแขนยาว งานแบบแต่งอารมณ์อะไรนะคะลูกค้าขามีมาหมดเลยตัวยาวด้วย ส่วนใหญ่งานนี้เขาก็จะเน้นตัวยาวซะ เยอะอยู่ลูกค้าอุ้ยด้านล่างเขาก็ยังมีงานสีสันอยู่อีกนะลูกค้ามันเหมือนแบบแบ่งชั้นกันมามันจะประมาณครึ่งๆเลยครึ่งนึงออกงานดำ
ใช่เพราะว่างานสีสันก็ออกเยอะงานดำก็ออกเยอะ
อุ้ยแรงมาก มาทั้งไม้
อุ้ย
<laughs> มาทั้งไม้เลยเหรอ ขออนุญาต งานแบบมาแถมไม้มาด้วย ไม้มันงอหน่อยลูกค้ามันอัดก้อนมา <laughs> มาทั้งไม้อย่างนี้เลยป้ายยังอยู่
นี่ลูกค้า ให้ดู มีงานป้ายด้วย
มาทั้งไม้ป้ายยังอยู่นะลูกค้าขานะแถมกันมาอย่างนี้เลยนะ น่ารักมากเนี่ยและสีดำอย่างเงี้ยเห็นไหมลูกค้ามันแต่งปกแต่งลูกมงลูกไม้มาให้หมดเลยนะ งานโอเคมากเลยแล้วดูเรียบหรูอะจริงๆตัวเนี้ย พวกสีดำอะสามารถขายเป็นงานขึ้นห้างได้นะลูกค้าเอาไปซักเอาไปอบหน่อยนะเป็นงานแบบแขวนห้อยป้ายใหม่ได้เลยขึ้นห้างได้
ใช่
ยังไงก็สวยนะกระสอบหลักหมื่นตัวเนี้ย
เลยนะ ใช่
ราคาที่ขายนี่เป็นราคาโปรด้วยนะ
ราคาโปรปกติตัวเนี้ยหลักหมื่นหมื่นอัพเลยลูกค้าขานะตัวเนี้ยหนูเอามาเซลอะคือ1แถม1อะเป็นราคาโปรให้อีกนะเพราะปกติขายหลักหมื่นวันนี้หนูปล่อยอยู่แค่ 9,900 พี่ค่ะอุ้ยเนี่ยสวยมากสีดำตัวนี้
ใช่
สีดำสวยมาก
กางเกงขาสั้นที่โชว์จะเป็นป้ายหมีนะจ๊ะพี่จะเป็นงานอเมริกาครับผม
เนี่ยขึ้นไม้ได้
B4511 ดอกจันใช่ไหมครับพี่งานก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ B4511 ดอกจันนะลูกค้าใครจะรับรายการไหนเพิ่มหรือรอปิดไลฟ์ก็ได้นะไปไล่ดูย้อนหลังได้
แบบเนี้ยลูกค้าวินเทจแบบเนี้ย
โอ้โห
ขายได้นะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวให้ตะวันโชว์ให้ดูงานวินเทจ
Uniqlo ค่ะสีดำ
งานแบบว่า สวยลูกค้าขาแบรนด์ก็มีออกให้ลุ้นนะพว
เนี่ยลูกค้า
กงานญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีพวก Uniqlo ติดไปด้วยนะ
อู้แล้วตัวนี้สวยนะ แล้วเป็น Uniqlo ด้วยของ Uniqlo ครับผม
เนี่ย Uniqlo แล้วก็ตัวนี้ที่เค้กถือโชว์เลย โชว์เลยสวยมากดูลูกค้าเห็นไหมเขาเป็นดำที่แบบว่า ไม่ได้ดำแบบเชยอ่ะลูกค้าเป็นดำแฟชั่นนะเป็นดำแฟชั่นดำยอดฮิตอ่ะ
ใช
ทรง่ที่แบบขายทำราคาได้แน่นอนลูกค้าขาจริงๆแล้วอ่ะต้นทุนพี่รับของหนูไปอ่ะ20 บาทใช่ไหมรวมพี่ทำด้วยอ่ะเอาไปทำให้ดีหน่อยอ่ะหนูปัดให้พี่ไปเลย30 บาทแบบสูงๆเลยนะลูกค้า ตัวเนี้ยพี่เอาไปขายอ่ะ100 200อยู่แล้วหนูบอกเลย
ใช่เพราะปกติเดรสเขาขายกันแพงนะพี่นะ
ใช่เดทขายแพงและยิ่งตัวแบบติดตัวยาวเยอะๆอย่างเงี้ยยิ่งแพงนะลูกค้า
นี่
เดทยาวเนี่ยราคาดีมาก
ลูกค้าดู
ตัวยาวทั้งหมดนะ
แล้วสวยนะบอกเลยเนี่ยตัวนี้สวยมาก
ใช่เป็นตัวยาวทั้งหมดเลยลูกค้าราคาดีมากนะตัวนี้ถ้าเอาไปยังไงพี่ก็ขายทำราคาได้แน่นอนเลยหนูบอกแล้วนะถึงจะเป็นสีดำมันไม่ได้ดำแบบเฉยๆนะลูกค้ามันเป็นดำแฟชั่นนะแฟชั่นแบบสวยเลยตัวนี้
กดเพิ่มเติมให้หน่อยครับ
รหัส CF นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้ตะวันทวนอีกรอบหนึ่ง
รหัส CF สินค้าลูกค้ารายการนี้เป็นป้าย KWE นะจ๊ะ 724A เป็นเดรสโพลีชีฟองทำงาน น้ำหนัก100กิโลแล้วก็วันนี้จัดโปรโมชั่นจุกๆ1แถม1ไปเลยในราคา 9,900 ลูกค้ารหัส CF สินค้ากระสอบรีวิวรหัสมม้า45ใช่ไหมมม้า45ใครอยากรับกระสอบใหม่พิมพ์มม้า46เท่ากับ2เข้ามา
ค่ะ มาเลยมาเลยนะคะ ลูกค้าขาเนี่ยอุ้ยตัวนี้น่ารักนะขออนุญาตนิดนึงเนี่ย แบบน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักนะ
ใช่แบบเขาน่ารักมากลูกค้าขานะราคา CF แจ้งให้แล้วนะ ราคาคุ้มๆเลยใครเป็นสายแบบเล่นงานเดรสอยู่แล้ว อยากได้งานเดรสยาวเยอะๆนะลูกค้าขาตัวนี้ได้เลยนะ จัดได้จัดเลยโปร1แถม1คุ้มที่สุดหนูบอกแล้ว คุ้มที่สุดแล้วไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วลูกค้า
และ 9,900 ก็เป็นราคาโปรด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ราคาโปรด้วยค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้นะ
เนี่ยลูกค้าแบรนด์เอิร์ธออก
เนี่ยสวยเอิร์ธอามา แบรนด์มีออกเรื่อยๆเลยนะลูกค้า ตัวนี้นะเหมือนที่บอกนะลูกค้าค่ะใครที่ อยากได้ทั้งแบบว่าสีสันลวดลาย แล้วก็งานสีดำแบบเรียบหรูงานน่ารักน่ารักแบบนี้นะได้เลยนะ
กระสอบนี้ตอบโจทย์แน่นอนลูกค้าถ้าเป็นงานเดรส
ใช่ ตัวนี้ได้เลยลูกค้าขา จำนวนตัวเยอะนะเผลอๆมากกว่าที่หนูแจ้งด้วยเพราะว่า
ใช
ผ้าเขาไม่ได้ติดแบบผ้าหนักผ้าหนาเกินไปนะลูกค้างานโอเคมากเลย
่
เนี่ยโอ้โหขึ้นราวให้ดูนะแบบครึ่งๆเลยลูกค้า ด้านหลังก็คือแบบว่าไม่ว่าจะสีสันงานสีดำก็คือ แน่นๆสวย
เนี่ยลูกค้านะงานสวยมาก
ๆอุ้ยนี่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 อันนี้ก็น่ารัก เนี่ย
แล้วสีดำคือแบบสีเข้มสดนะลูกค้านะสีในกล้องอาจจะเฟดๆหน่อย แต่มองด้วยตาเปล่าคือแบบสีสวยมาก
อัดพีช
<coughs>
อันนั้นมันจะเป็นงานเนี่ยอันนี้ติดกระดุมก็สวย
นี่ลูกค้า
เห็นไหมอัดพีชบางตัวคือถ้าเป็นงานอย่างเงี้ยถ้าปกติเขาขายแบบออกงานนะลูกค้า300-400ก็มีนะสีดำแบบนี้มันแพงสีดำแบบนี้มันแพงเลยลูกค้า
งานสวยมาก และงานใหม่งานสะอาดนะลูกค้านะบอกเลย
ขายได้ราคา วิอันนี้อะไรอ่ะขออนุญาตจัดทรงอ่ะ
อุ้ยสาวฝรั่งเศส
ใช่ เนี่ยน่ารักมากขออนุญาตไว้สายหลุด
นี่ลูกค้ามีป้ายราคาเก่าเขาด้วย
ได้อยู่ เนี่ย ประมาณนี้ลูกค้าขางานน่ารักนะ งานน่ารักนะใครอยากได้จัดเลยนะลูกค้าขาตัวนี้นะรหัสมมา45กระสอบรีวิวนะราคา 9,900 แล้วก็ลูกใหม่นะลูกค้าขาเป็นรหัสมมา46นะคะเท่ากับ2มาได้เลยนะถ้าใครจะรับเดทไปขายนะราคาดีๆอย่างนี้นะซื้อ1แถม1นะเหลือรหัสอะไรบ้างหรอตอนนี้เดี๋ยวจะมีงาน
ใช่
FJ33 ลูกค้างานเสื้อแขนยาวชายนะคะลูกค้าขาเสื้อคอปก
แต่งานมีเยอะลูกค้าวันนี้น่าจะไม่หมด
ใช่ยังเหลืออีกหลายรายการนะลูกค้า
เดี๋ยวอัปเดตให้นะจ๊ะลูกค้าหลังจากแอดมินลงไลฟ์นะ
เดี๋ย วมีอัปเดตนะเพจเพิ่มใช่ อุ๊ยอันนี้จะ 5:30 แล้วเนาะไวมากลูกค้ารายการไหนที่ยังไม่หมดอาจจะมาทยอยให้อีกทีนะลูกค้าเดี๋ยวหรือไม่งั้นอ่ะรออัปเดตทางหน้าเพจได้
อู้แล้วสีงานสวยมากลูกค้า บอกเลย ใช่
นะรออัปเดตรายการทางหน้าเพจได้เลยนะคะลูกค้าขา
กางเกงขาสั้นป้ายหมีเท่าไหร่นะคะ
ขาสั้นป้ายหมีตัวนั้น
อ๋อ
2,500 บาทค่ะพี่ขา
4511ดอกจันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่สนใจไหมถ้าสนใจเดี๋ยวหนูขอรหัส CF ให้
หมดแล้วนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะสีดำตัวนี้ขึ้นไม้เลย
ใช่เนี่ยลูกค้างานเดทอ่ะ
B451 รหัสอะไรนะ CF ลูกใหม่เผื่อลูกค้าสนใจจะ CF ค่ะ
เนี่ยลูกค้าดูงานเขาสวยมากและสีผ้าสดนะเห็นสีดำๆแบบนี้ลูกค้าสีไม่ได้ซีดนะ
ดำแบบดำดำ
สีดำเข้มสวยเลยนะ
ฮะ
บอยไม้24
อ่ะ
แล้วพ่อค้าแม่ขายงานเดรสก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆอะต้นทุนงานเดรสคือแบบสูงแต่วันนี้
ใช่ค่ะ
sabuyorder เอาไปเลย1แถม1ลูกค้า
ใช่คุ้มมาก
จัดโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้1แถม 1รับไปเลยลูกหมื่นก็แถมหมื่นลูกค้า
หมดแล้ว เอา แรงมากหมดแล้วกำลังจะบอกขาสั้นให้ลูกค้าเลยหมดแล้วลูกค้า
หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ
ขาสั้นป้ายหมีหมดแล้วนะเดี๋ยวรออัปเดตรายการเพิ่มเติมว่ามีขาสั้นตัวไหนอีกนะคะลูกค้าคะเดี๋ยวปิดไลฟ์ตัวนี้แหละเดี๋ยวหนูจะให้น้อง run หน้าเพจเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมี run preview อีกด้วยเดี๋ยวมันจะแทรกกันเยอะเนาะ
เนี่ย เห็นไหมลูกค้าถึงจะแจ้งว่าเริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้แล้วหมดเขตโปรโมชั่นสิ้นเดือน
แต่หมดแล้ว
แต่หมดแล้วรายการเมื่อกี้
เริ่มวันนี้หมดวันนี้หนูบอกแล้วนะรายการมีหมดแล้วนะที่ร้านมีกระสอบรวมผ้ากำมะหยี่ไหมคะ หมดแล้วหรือยัง
มีลูกค้า
เหมือนเมื่อเช้ามีลูกค้ารับไปลูกหนึ่งลูกสุดท้ายดูก่อนมีรหัสไหนบ้างปกติมีนะพี่เดี๋ยวหนูเช็คงานก่อนนะว่ามีตัวไหนเหลือ
มี FJ หรือเปล่าเหมือนจะเช็คอยู่เมื่อเช้า
FJ เมื่อเช้าลูกค้ารับแล้ว
ค้าเดี๋ยวรอดูหมี่นะมันมีชุดเซ็ตกับมาหยี่
อ๋อ
อ๋องานหมี่ใช่ไหมคะโอ้บอสแจ้งมาแล้วนะเดี๋ยวงานป้ายหมี่งานเมกา
ใช่ พรุ่งนี้ไปเปิดไม่ทันเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ทันตู้มาเย็นต้องไปวันพุธ
มีกำมะหยี่ นะคะลูกค้าขา ขอสกอตหน่อยค่ะเสื้อแฟชั่นหมดยังคะเสื้อแฟชั่น cotton ใช่ไหมพี่ขาเดี๋ยวเช็คก่อน cotton แฟชั่น B210 ไหม ใช่
เนี่ยลูกค้างานป้ายห้อยแบบนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยและงานสวยทั้งนั้นเลย
รหัส
งานสวยๆทั้งนั้นเลย
cotton แฟชั่นป้ายหมียังมีนะคะพี่ของยังมีนะรหัสกไก่26เนาะลูกใหม่ถ้าจะรับกไก่26เท่ากับ2มาได้เลยนะกำมะหยี่มีงาน YC นะที่ยังมีอยู่แล้วก็งาน KR ก็ยังมีนะคะลูกค้าขาแล้วก็ ป้ายหมีไม่มีหมดหรอ
55L มาพรุ่งนี้จ้ะพี่เปิดจองสินค้าพร้อมกัน 10:30 นะจ๊ะ
ใช่พรุ่งนี้ 10:30 นะวันนี้เดี๋ยวหนูลง่รายการพรีวิวให้อีกรอบแล้วก็แจ้งรหัสด้านหลัง
ใช เนี่ยลูกค้า
ตะวันโชว์ด้านหลังไม่ตัวเล็กที่โชว์อยู่โชว์ด้านหลังก็อยู่
งานเดท อ๋อโชว์ด้านหลัง
<laughs> กำลังงงอะไรด้านหลังโชว์ด้านหลังอยู่
มองไม่เห็นซิปมองไม่เห็นซิป
หันด้านหน้ามานะ
งานเขาสวยมากนะลูกค้า เอาไหม100 กิโลนะลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าแถมเอ้ยถ้าเกิดแถมนะ
เอาเบอร์
ลูกค้าได้ไปทั้งหมดอ่ะ200กิโลเลย
ใช่
ใครอยากรับกระสอบรีวิวนะกระสอบนี้พิมพ์มม้า45เข้ามา
เดี๋ยว
ใครอยากรับกระสอบใหม่ กระสอบใหม่พิมพ์มม้า46เท่ากับ2เข้ามาได้เลยแล้ว 9,900 เป็นราคาโปรอยู่แล้วด้วยลูกค้าบอกเล่ยจริงๆกระสอบนี้เป็นกระสอบหลักหมื่นเลย
ใช นะ
ขายอยู่12,000ลูกค้า
ขาย
แน่เห็นไหมลูกค้าขายอยู่ 12,000 บอสแจ้งมา
แต่วันนี้โปรแล้ว
ใช่โปรแล้วไม่พอแถมด้วย
9,900แล้วอะไรอีก แถมอีกนะลูกค้าคุ้มมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปิดไลฟ์อ่ะช่วงปิดร้านหนูอาจจะขอเป็นลงรายการให้เลย
ใช
รายการโปร1แถม1ให้ลูกค้าเลยแล้วก็อาจจะประมาณช่วงค่ำๆประมาณทุ่ม2ทุ่มเนาะเดี๋ยวจะลงรหัส
่
CF ของวันพรุ่งนี้ไว้ให้ลูกค้าล่วงหน้าถ้าใครจะเอารหัสไหนนะลูกค้าเช็คไว้เลยอุ้ยสวยสีดำตัวนี้สวยมาก
ใช่
ใครจะเอารายการไหนเตรียมจดรหัส CF ของคืนนี้ไว้เพื่อเอาไปรอ CF วันพรุ่งนี้
อุ้ย
10:30
ดูตัวนี้ก็สวย
ถ้า ทักแชทก่อนลูกค้ามันจะยังไม่เปิดระบบดูดนะมันจะไม่มีลิงก์แจ้งไปหรือใครที่ 10:30 ปุ๊บมันไม่ดูดลองพิมพ์มาซ้ำหน่อยก็ได้ลูกค้าค่ะเผื่อระบบมันยังไม่ยอมดูดอย่างเงี้ยของอาจจะยังว่างแต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์มาซ้ำแล้วมันไม่ได้อาจจะหมดแล้วนะคะลูกค้าค่ะพรุ่งนี้ต้องรออีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าอ่ะตัวนี้เดี๋ยวโชว์ในราวเลย
ใช่ครับ โอเคอุ้ย
สับโชว์ในราวเลย
อยากโชว์ตัวนี้ก่อน
น่าจะโชว์อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วแหละวันนี้น่าจะโชว์ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวขอค้างไว้ก่อนลูกค้านะขอค้างไว้ก่อน
นี่ลูกค้า
อุ๊ยน่ารัก
งานน่ารักมากนะบอกเลย
ใช่ นะอ่ะโชว์ในราวได้เลยอันนี้ด้านหน้าโกยเก็บได้เลยค่ะตะกร้าไปเลย นะตัวนี้ส่วนใหญ่จะเน้นตัวยาวนะลูกค้าเหมือนที่หนูบอกนะจะเป็นงานตัวยาวส่วนใหญ่นี่สวยมากสีฟ้าตัวนี้
นี่
เดินทะเล
สาวฝรั่งเศส
งานเดินทะเลงานเรือชอมอะไร
เรือชอมคืออะไร
ไม่รู้พูดไปเรื่อยดูฝรั่งเศสยัง <laughs> ดูฝรั่งเศสยังอ่ะตัวนี้นะคะลูกค้าหารหัส KWE 724A นะลูกค้าเป็นงานเดรสโพลีชีฟองสีดำทำงานนะคะลูกค้ารายการยาวนิดหนึ่งชื่อรายการยาวนิดหนึ่งนะ100
ใช่
กิโล ราคา 9,900 บาทซื้อ1แถม1นะใครจะรับนะลูกค้าค่ะรหัส CF อยู่ด้านหน้าแล้วนะใครจะรับพิมพ์ลูกรีวิวนะมม้า 45
ใช่ครับผม ลูกรีวิวยังว่าง มอม้า45 สำหรับลูกรีวิว
ใช่ได้รีวิว 1แล้วก็ใหม่ไปอีก1นะแถมไปเลยลูกค้าขา
แล้วก็ใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์มอม้า46เท่ากับ2
ค่ะมอม้า46เท่ากับ2บอสมีรายการอะไรอีกไหมคะไม่มีอ๋อโอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคร่าวๆวันนี้น่าจะโชว์ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปรันงานให้ดีกว่าเพราะว่าลูกค้าน่าจะรอรายการเยอะแล้วเพราะว่ามีรายการในใจอยู่เนาะ
โอเคครับ เอาไหม เอาไหมลูกค้า
เดี๋ยวมีรายการไหนจัดโปรบ้างลูกค้าเยอะมากหนูบอกเลยนะน้องน่าจะทำโปรเสร็จแล้วอยากให้น้องรันให้พี่วันนี้เลยเนาะ
ใช่บอกเลยว่าโปรเยอะมากลูกค้า
ใช่แล้วก็หนูขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับเรื่องวันหยุดนะคะลูกค้าขาโกดังจะหยุด วันที่12เนี่ยจะปิดบริการครึ่งวันเช้าเปิดบริการปกติลูกค้าที่จะมาหน้าร้านหรือลาลามูฟนะคะลูกค้าขาสามารถเข้ามาได้ถึงเที่ยง แต่ตั้งแต่ที่หลังเที่ยงไปบ่ายไปนะลูกค้าขาโกดังจะปิดบริการครึ่งวันนะแล้วก็หยุดวันที่13 14 15นะส่วนขนส่ง business นะคะลูกค้าขาถ้าเอาแบบว่าพื้นที่ใกล้พื้นที่ห่างไกลเอาแบบแน่นอนเลยอะไม่เกินวันที่6ลูกค้าเพราะว่าถ้าหลังวันที่6ไปอะ ในปริมณฑลยังได้อยู่กรุงเทพปริมณฑลได้แต่ต่างจังหวัดที่เป็น นอกอำเภอเมืองของอาจจะได้หลังสงกรานต์เลยลูกค้าค่ะถ้าเอาค่วามชัวร์นะภายในอาทิตย์นี้ลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะอุ้ยสวยจังตัวนี้แล้วก็เนียมซีเสงก็จะเป็น
ใช
วันอังคารที่แบบชัวร์ๆเนาะอังคารถ้าหลังจากนั้นไปก็คือแบบว่าของจะไปค้างที่สาขา
ใช่ครับผม
แล้วก็ขนส่งพยายามเหมือนกันนะประมาณ5
ใช่
6 7ประมาณช่วงนี้ลูกค้าเป็นไปได้สั่งให้ไวก่อนเลยนะ
อย่าลืมแพลนการสั่งซื้อล่วงหน้านะจ๊ะลูกค้านะ
ใช่แพนไว้เลยนะลูกค้าค่ะเพราะว่าไม่งั้นนะของจะไปค้างจริงๆนะลูกค้าแล้วก็ต้องรอหลังสงกรานต์เลย
ใช่เพราะเราก็อยากให้ลูกค้าได้ของไวพูดตรงๆเลย
ย้ำแล้วนะลูกค้าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าจะแบบว่าอยากได้ของขายก่อนสงกรานต์ของไปไม่ทันนะลูกค้าย้ำให้แล้วนะอ่ะเดี๋ยววันนี้หนู ขออนุญาตนะ โชว์งานคร่าวๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวปิดไลฟ์นะพี่ไปรีหน้าเฟซเดี๋ยวหนูขอเวลาแป๊บหนึ่งให้น้อง run หน้าเพจให้ลงงานโปร1แถม1ให้ลูกค้าวันนี้เลย แล้วก็ประมาณทุ่ม2ทุ่มละกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตทุ่ม2ทุ่มจะลงรหัส
ใช่
CF งานของวันพรุ่งนี้ใครรอรหัส CF นะทุ่ม2ทุ่มเข้าไปเช็คหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะอ่ะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ